สวัสดีนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Focus นะคะ เครื่อง 1.8 นะคะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้ เป็นรถปี 2006 นะคะ ยังหลงเหลือนะคะ วันนั้นซื้อมาคู่กัน 2 คันนะคะ จะมี Vios 1 คัน แล้วก็ Ford Focus 1 คันค่ะ มือเดียวป้ายแดงนะคะ ขอบอกว่ามือเดียวป้ายแดงจริงๆ รถ น่าจะเป็นข้าราชการนะคะ อยู่แถวบางพลัดเนาะ ขอบอกเลยว่าดูแลรถดีมากนะคะ เนาะใครได้ไปก็เนาะลดราคาเท่านี้นะคะ ลดราคา 69,000 นะคะ สนใจก็มาดูได้นะคะ 0918674198 นะคะ ทักมานะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมา ลดราคานี้จะอยู่ไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็ไป โอเคนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน